ขอเชิญมอบปฏิทิน ธรรมสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปฏิทินวาทธรรมของท่านแม่ชีศันสนีย์ เสถียรสุต เป็นของขวัญของฝากแก่ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือ หรือกัลยาณมิตรที่รัก ร่วมบุญ หนึ่งร้อย บาท ปัจจัยทั้งหมดเพื่อสนับสนุนการทำงานของเสถียรธรรมสถาน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ร้านปลอดภัยโดยธรรม โทร ศูนย์ แปด สอง แปด แปด สอง เก้า ห้า เจ็ด เก้า ไลน์ at S D S Line หรือ at S D S for you.